สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางสาวบั้งไฟท่านหนึ่งนะครับพี่น้อง เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ สาวบั้งไฟโดนทัวร์ลงยับ หลังปากแซบ ฟาดเดือด FC แบบนี้ FC ลั่น ปากดีจริงๆ ลูกสาวE มั่น ป๊าด พี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังเกิดขึ้นน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางสาวฮ้อยใจบั้งไฟแสนนั่นแหละครับพี่น้อง หรือว่าหลายๆ คนก็เอิ้นว่าสาวเสียงไหล สาวบั้งไฟเนาะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า โอ้ย นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์หัวเราะนะครับ ซึ่งเป็นการแชร์นะครับ แชร์คอมเมนต์นะครับ มี FC เข้าไปคอมเมนต์ ไปติเตียนนะครับ ไปแนะนำนะครับ ทางสาวบั้งไฟนะครับ เพิ่นเข้าไปแนะนำแบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า ไม่เคยชอบหล่อน ยังไม่ดังก็ปากแซบนะครับ เอาตัวอย่างสาวน้อยอุ๋งอิ๋งมาใช้สิ คนจะได้รัก ติเพื่อก่อ ยอเพื่อชมนะคะ อย่าโกรธนะครับ FC ท่านนี้ก็เข้าไปแนะนำนะครับว่ายังบ่ทันดังคักเลย ปากคือแซบแท้ประมาณเนี่ยครับ ก็เลยแนะนำว่าให้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ คนก็สิได้รักประมาณนี้นะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า ติเพื่อก่อนะครับ ยอเพื่อชมประมาณนี้ แต่ว่าสาวบั้งไฟนะครับ เข้ามาฟาดกลับเลยพี่น้อง เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ตอบ FC ว่า ควรติแบบมีมารยาทมากกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นะครับ ฟาดกลับ FC เลยบอกว่าบ่มีมารยาทนะครับ ถ้าสิติก็ให้ติมีมารยาทมากกว่านี้แน่ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอ FC เห็นคอมเมนต์ของทางสาวบั้งไฟแบบนี้ หลายๆ คนก็มองมา ป๊าด คือปากดีคือกันคักแท้ ปากแซบปากดีคือเจ้าของวง คือแม่มันเลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง ถ้ามีคำบ่สุภาพ คำว่าแม่ในที่นี้ก็หมายถึงว่าคุณพ่อพรนั่นแหละครับ แม่เจ้าของวงนะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า นางไม่ยอมรับเลยค่ะ เวลาคนตินะครับ ท่านต่อมานะครับ เพิ่นบอกว่า ปากเหมือนแม่มันเลย ลูกอีมั่น ดับสนิทนะครับ ซึ่งก็บ่ฮู้ว่าหมายถึงผู้ใดนะครับ พี่น้อง เพิ่นบอกว่าลูกอีมั่นนะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้บอกว่า มันไหลฮาดกันเบิดเลยบ่นะครับ มันไหลฮาดกันเบิดเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้คอมเมนต์ว่า นี่ไง เขาถึงบอกว่า นิสัยไม่ต้องถ่ายทอดด้วยกรรมพันธุ์ ก็เป็นกันได้ เป็นได้จากการใกล้ชิดกันนะครับ สาวบั้งไฟก็น่าสิใกล้ชิดกับทางหัวหน้าวงหลายนะครับ ปากก็เลยดี ปากก็เลยแซ่บคือกัน ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ สาวบั้งไฟโดนทัวร์ลงยับเลยนะครับ หลังจากฟาดนะครับ หลังจากปากแซ่บนะครับ ฟาดกับ FC หลังจากมี FC เข้ามาตินะครับ เข้ามาแนะนำประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ